สูตรล้อครับ
ครับผม
สูตรล้อครับ
นิ่งแน่นอน
นี่สูตรล้อนะครับ โยกเปลี่ยนเลน
<laughs>
นี่ หักหน่อย
โอ้โห โอ้โห
FC บุรีรัมย์วันนี้จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ 400,000 บาทมีทอน ทุกอย่างพรีเมียมหมดเลย ถูกใจนะ
ถูกใจครับ
นี่ ต้องเอาท่านหน่อย นี่ นี่
โอ้โห สุดยอด
กระทันหันจะต้องหักหลบปั๊บปั๊บปั๊บนี่มันก็ทำให้เราควบคุมรถได้อย่างปลอดภัยเข้าเบาๆฝนตกถนนลื่น
ใช่ครับ ครับ
เติมหน่อยก็ได้
สุด
หูข้างหน้าน้ำกลัวรถแล้วโยกเหวี่ยงเลย
นุ่ม แน่น
วันนี้มาครบเลย ข้างหน้าจะเป็นโค้งซ้ายหักศอกนะครับ เปิดหน้ายางก่อน มันกระชับไหม
กระชับขึ้นครับ
สังเกตเวลาเลี้ยวปุ๊บมันกลับเลยเลี้ยวปุ๊บกลับเลยนะ
ใช่ครับ
ดีเลยล่ะไปไป อาการตอนแรกของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างครับที่ขับแล้วไม่ค่อย happy
มันโยนมันโดดผมเคยมาทำรถกระบะที่เนี่ย
ครับ
มันนิ่มกว่าตัวนี้อีก <laughs> ขนาดรถกระบะ
เคยเอารถกระบะคันเก่ามาทำที่ผมอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็มาเพิ่มเติมตอนแรกซื้อ Fortuner นึกว่าซื้อกบมาขี่กระโดดก๊บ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 
น้องที่มาด้วยก็บอกว่าขี่ Fortuner โอ้ขี่สี่ประตูดีกว่า <laughs> นุ่มกว่า
วันนี้ก็เลยมาปรับปรุงชุดใหญ่เลย
ฟังจากรีวิวครับพอดีมีคนรู้จักแนะนำมาว่า
ครับ
AC Power เขาเก่งเรื่องช่วงล่าง
ครับ
คันแรกที่ผมมาทำก็ประทับใจครับ
ครับ
คันนี้ออกใหม่ ก็ได้ประมาณ15วันก็มาทำเลยครับ
ครับ
มาทำช่วงล่างเลยครับ
นะครับในการติดตั้งปรับเซตงานเราค่อนข้างละเอียดถ้าไม่เป๊ะไม่ปล่อยมือได้แบบนี้ไม่เข้าโค้งได้หนึ่งแบบเมื่อกี้เราไม่ส่งงานเด็ดขาด
ครับ
Performance ที่ได้จากช่วงล่างชุดนี้ทำอะไรบ้าง คันนี้เนี่ยอธิบายให้พี่ออสฟัง ช่วงล่างเป็นชุดโหลด 1.5 ด้านหน้าเป็นทูนซีรีส์ทำโหลด 1.5 ตรงสเปค ด้านหลังเป็นสุดท็อปของโช้คหลังก็คือเป็นโช้คหลังเป็นบายพาสตอนนี้ผมปรับจูนให้เรียบร้อย นุ่มๆ สปริงโหลดเราทำเป็นโหลด 1.5 ใช้เป็นสปริงจากออสซี่ซึ่งให้ความนุ่มนวลเก็บรายละเอียดรอยต่อถนนได้ดี ท่อซิ่งจาก AC Power ปลายไทเท อัตราการเร่งลื่นปืดลื่นปืดล้อเป็น WFFC นะครับ 20x9 ET บวก 18 รัดกับยาง Toyo AT3 265 50 20 เบรก 21Z จานเบรก 405 หรือ 405 มิลสลับด้านหน้า ดูเต็มมาก ๆ ด้านหลัง 380 มิลกำลังสวยนะครับ สายถักกุลิกครบเลย เบรกจึ๊กแน่นอนครับ กับสเปคโหลด 1.5 ผมบอกแล้ว fitment ดูเต็มมาก ๆ สังเกตนะ ช่วงล้อต่างๆ เลี้ยวไม่มีติดนะครับ ระหว่างซุ้มล้อกับตัวล้อเนี่ยเหลือพื้นที่กำลังสวยเลยทั้งหน้าและหลัง signature จากร้านเราครับ ตัวชูของเราเลยคือกันโคลงหน้าหลังจาก AC Power
เพราะกันของให้คุณมั่นใจว่าของดีทุกการขับขี่ต้อง relax แต่คุณนั้นอยากจะใช้ก็ต้องมาซื้อไม่มีใจ
เวลาที่เปลี่ยนเลนจึ๊บจึ๊บมันเกาะเลย ทางตรงนิ่งปล่อยมือได้ไกล handling พวงมาลัยดี ช่วยทำให้เราขับรถได้อย่างมั่นคง เลี้ยวโค้งได้อย่างมั่นใจ ถูกใจไหม
ถูกใจมากครับ
เต็ม 10ให้กี่คะแนน
ให้100 คะแนนครับ
เต็ม10ให้100เลยอ่ะขอบคุณนะพี่ออสของเก่าไม่ใช่ว่าไม่ดีของเก่ามันยังไม่ถูกใจเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแล้วเราคุณขับสบายแล้วได้ความปลอดภัยแน่นอนมาที่
ครับผม
AC Power ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
AC Power ต้อง AC Power คนที่ใช้เขารู้ว่าเป็นยังไง คนไม่ลองก็คงไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง